สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับเขียน Angular นะครับ โดยใช้ธีม AdminLTE นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่เคยใช้ธีม AdminLTE มา หรือผู้ที่สนใจอยากจะ integrate โปรเจกต์เราให้มันเป็นธีมของตัว AdminLTE นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเวิร์กช็อปนะครับในหลักสูตรนี้นะครับจะใช้ตัว Material Design ของทาง Angular เป็นตัวนำนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะใช้ธีมอื่นเนี่ยก็ธีมที่เราใช้กันเห็นกันทั่วไปนะครับ แล้วก็ฟรีเนี่ยในเรื่องของการจัดการเรื่องระบบหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นธีมที่ชื่อว่า AdminLTE นะครับผมก็จะพามารู้จักก่อนนะครับ นี่คือ AdminLTE นะครับ ถ้าเรา search แบบนี้นะครับ มันก็ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นแบบล่าสุดนะครับ สังเกตว่าพอผมเข้ามาที่ตรงเนี้ย ผมมา write preview ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้ยังเป็น AdminLTE เวอร์ชันเก่านะครับ ก็เวอร์ชันปัจจุบันคือเวอร์ชันสาม เราจะ search ด้วย AdminLTE สาม นะครับ อ่า ก็จะเจอคำว่า dashboard AdminLTE สาม ซึ่งมันคือเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เราต้อง search แบบเวอร์ชันนะครับ อ่า ทีนี้เวอร์ชันสาม มันแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้อะไรล่ะ เวอร์ชันสาม นะครับ มีการออกแบบนะครับ ให้ ยู ไอ ทุกๆตัวนะครับ อ่า มีความเป็น Material มากขึ้น แล้วก็ใช้ตัว Bootstrap Framework ที่เป็นเวอร์ชันสี่ ย้ำนะครับ AdminLTE เวอร์ชันสาม ใช้ Bootstrap สี่ แล้วนะครับ อ่า ถ้าใครเคยใช้ AdminLTE ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันสาม นะครับ อ่า นี่ก็เห็นภาพแล้วว่า AdminLTE สาม มันเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ แต่หลักการการใช้งานก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครใช้พวก Bootstrap แล้วก็ใช้ธีมเนี่ย เราจะเข้าใจว่าเราก็ใช้ธีมแล้วก็ก๊อปก๊อปมาแล้วก็แปะนะกัน ถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็คือเรื่องของตัวธีมนั่นเองนะครับ ก็ตัว AdminLTE นะครับ เป็นธีมที่ค่อนข้างฮิตมากเลย แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ แล้วเขาก็ขายเรื่องของตัวธีม แล้วก็มีเรื่องของการ support บางทีเราอยากจะได้หน้าจอเนี่ยพูดง่ายๆเขาก็ขายเกี่ยวกับเรื่องแพ็กเกจเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายธีม การขาย support อะไรพวกเนี้ยก็ไปดูได้นะครับ แต่ในตอนเนี้ยเราก็จะใช้ในโหมดของการใช้ฟรีนั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการติดตั้งนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะทำการ new ตัวโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า ผมก็จะ new project ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมว่านักเรียนน่าจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Angular มาพร้อมแล้วล่ะ ผมก็ตั้งชื่อว่า อ่า ผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า demo แล้วกันนะครับ อ่า แล้วผมก็จะมา new project ใน demo นะครับ อ่า ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมต้องการจะลบโฟลเดอร์ demo ในอนาคตนะครับ อ่า เหมือนตอนนี้ วี เอส Code ผมจะค้างนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ารู้สึกว่าฤกษ์งามยามไม่ดีละ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว Document Install ก่อนละกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราจะมาที่ตรงส่วนของคำว่า Document มันจะมี Document อยู่นี่ครับอ่ะตรงข้างๆนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับก็จะเจอคำว่า Download นะครับอ่าซึ่งดาวน์โหลดตรงนี้มันจะมีดาวน์โหลดแบบ from GitHub นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบโหลดไฟล์ หรือเราใช้ เอ็น พี เอ็ม ก็ได้แล้วไปอ้างอิงตัว JavaScript นะครับในฝั่ง Angular ใช้ Yarn ใช้ Composer หรือโหลดแบบ Git ก็ได้นะครับ Git clone project เข้ามาเลย แต่ในเคสนี้ผมแนะนำว่าผมจะโหลดแบบเป็นไฟล์นะครับ ก็จะมาที่ Latest Release ตรงนี้นะครับอ่ามันจะมีให้เราดาวน์โหลดแบบไฟล์ สังเกตว่าตอนนี้เป็น Latest Release แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์จุดแปด อัปเดต แปด วันที่แล้ว ณ ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปตามนี้นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็scroll มาหน่อย ก็จะเจอดาวน์โหลด Source code แบบ zip เลย เราจะโหลดแบบ zip มาครับ แล้วเราค่อยก๊อปมาแปะในตัวโปรเจกต์เรานะครับอตอนนี้ผมขอเคลียร์ วี เอส Code ผมก่อนนะครับ ก็ปล่อยให้มันโหลดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะอยู่ที่โฟลเดอร์ demo แล้วนะครับ ผมก็จะมา new project นะครับ ของทางฝั่ง Angular คือ ng new นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อว่า admin lte แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็เตรียม ซี ดี เข้ามาที่โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับผมขออนุญาต new window ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ ซี ดี มาที่ admin lte เดี๋ยวผมจะเซิร์ฟมันขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ make sure ก่อนว่าโปรเจกต์ผมพร้อมนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ unzip เลยนะกันนะครับ unzip เข้ามานะครับซึ่งการ unzip ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์นะครับ resource ต่างๆ มา ตอนนี้ผมโชว์ hidden file อยู่นะครับอ่าก็จะมี resource file นะครับในส่วนของตัว folder dist ตรงนี้ก็จะมี css นะครับ images นะครับ แล้วก็เรื่องของตัว JavaScript แล้วก็มี plugin มาให้นะครับ ทีนี้มันก็มีไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล มาให้แล้ว เราก็ทำการดับเบิลคลิกมันเปิดมันขึ้นมานะครับอ่านี่ก็คือเป็นฝั่งตัวไฟล์นะครับที่อยู่บน local เราไม่จำเป็นต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ เราก็สามารถก๊อปก๊อปก๊อปตรงนี้ได้เลยนะครับ จบที่ไฟล์ index เอช ที เอ็ม แอล นะครับอ่าทีนี้เราก็มาดูที่ตัวไฟล์ index dot เอช ที เอ็ม แอล ก่อนนะครับอ่าตัวไฟล์ index เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการลากมาเปิดบน วี เอส Code นะครับที่ไฟล์ index เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการก๊อปพวกลิงก์ต่างๆ พวกนี้มาถูกต้องไหมครับอ่าแล้วก็ก๊อปเกี่ยวกับเรื่องของตัว JavaScript นะครับ ซึ่ง JavaScript มันจะอยู่ล่างสุดก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยเราจะต้องก๊อปตัวนี้มาไว้ที่ไฟล์โปรเจกต์ของ Angular เราก่อนนะครับ แต่ก่อนผมก๊อปผมขอเซิร์ฟก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ผมสำเร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเซิร์ฟมัน อ่าเพื่อเป็นการ make sure ก่อนแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาแก้กันนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะแก้นะครับ ก็มาที่ไฟล์ src แล้วก็ index ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมานะครับอ่า copy script ตรงนี้นะครับอ่าหมดเลยนะครับ สังเกตว่ามันยังใช้ jQuery อยู่นะครับอ่าก็ก๊อปมาให้หมดนะครับ ในเคสนี้นะครับผมก็ก๊อปมันแล้วก็มาที่ index เอช ที เอ็ม แอล ของเรานะครับ มาวางก่อนปิด body อย่างนี้นะครับอ่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดอารมณ์คือ สี่ศูนย์สี่ ถูกต้องไหมครับ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับอ่ารู้สึกตรงนี้ผมโดนถามว่าจะส่ง Analytics หรือเปล่า ผมก็ end ไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็ให้มันเซิร์ฟไปของมันนะครับอ่าถัดมานะครับผมก็จะไปก๊อปตัว ซี เอส เอส ข้างบนนะครับ ก็ตัวลิงก์ตรงนี้ ผมก็จะก๊อปตั้งแต่ meta ตรงนี้มาหมดเลยอ่าแล้วก็มาวางที่ตรงลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำการ rewrite อันดับแรกกดคลิกขวานะครับ จัด format ก่อนหลังจากที่ก๊อปนะครับ โอเค พอก๊อปเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูต่ออีกนะครับอ่าสังเกตว่าในส่วนของตัว body มันนะครับ มันจะมีการอ้างอิงคลาสนะครับอ่ามันจะมีการอ้างอิงคลาสตัวนี้นะครับ ซึ่งคลาสตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเอกสารนะครับ ก็ทำการ copy ตรงนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ตรงส่วนของตัว body ตรงนี้นะครับอ่าสังเกตว่าตอนก๊อปมาระวัง auto close tag นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็ลบ body ออก ถัดมานะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ตรงส่วนของตัวในตัวคลาสมันอ่ะ มันจะมีคำว่า div wrapper อยู่ เราก็ทำการ copy class wrapper ตรงนี้มานะครับ อ่า ก็เราก๊อปมันทั้ง div เลยละกันนะครับ อ่า มาครอบไอตัว app root นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เราก็กดคลิกขวาจัด format โอเค อ่า ทีนี้เราก็มาดูผลลัพธ์ของตัว Angular ตอนนี้เรารันได้ปกติ แต่ถ้าเรากดคลิกขวา inspect นะครับ เราก็จะพบว่า โอ้โห error เต็มเลยนะครับ ตรงนี้เราจะต้องทำการ rewrite มันนะครับ ซึ่งการ rewrite ในเคสนี้นะครับ ก็คือการอ้าง path ให้มันถูกนั่นเอง ทีนี้เราจะอ้าง path ยังไงล่ะ ก็ตัว Angular นะครับ มันจะมี asset ที่เป็นตัว static folder เราจะทำการก๊อปพวก resource ของตัว AdminLTE มาไว้ที่นี่ เพราะว่าตอนที่เรา build มันจะได้ดึงไอ้ตัวเนี้ยไป build ด้วยนะครับ เราก็จะมาที่โฟลเดอร์ของตัว AdminLTE นะครับ เราจะ copy dist นะครับ เราจะ copy plugin ไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการ copy ไปนะครับสองโฟลเดอร์นี้ สังเกตว่าไซส์ หกสิบสี่ เมกก็ต้องเข้าใจว่านี่มันเป็นธีมนะครับ เดี๋ยวเราไม่ใช้อันไหนเราค่อยมาลบอันนั้นนะครับ อ่า อันนี้แค่สอน integrate ก่อน อ่า แล้วก็มาที่ตรง AdminLTE ตรงนี้นะครับ แล้วก็ new folder นะครับ ผมตั้งชื่อว่า admin lte แล้วกันนะครับ เรากดวางเข้าไปเลยครับ อ๋อ ทีนี้ตอนที่เราวางเราต้อง drag เข้าไปนะครับ แล้วก็ drop เข้าไปตรงนี้ อ่าวางแม่นๆนะครับอ่าผมก็วางเข้ามาแล้วมันถามว่า copy folder ไหมผมก็ copy นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะได้แล้วนะครับ ทั้ง dist ทั้ง plugin ทีนี้ผมก็กลับมาที่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเห็นคำว่า plugin ตรงนี้ละ ผมก็จะทำการนะครับ copy ตรงนี้นะครับอ่า copy จริงๆทำการไฮไลท์คำว่า plugin กด Ctrl F ขึ้นมานะครับอ่า Ctrl F หรือ Command F บนฝั่งเครื่อง Mac นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า asset นะครับ slash admin lte slash plugin นะครับ อย่างนี้เข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะ replace แบบนี้ทีละตัวนะครับ เพื่อเป็นการ make sure ว่าเราไปครบทุกตัวนะครับ อ่า ผมก็จะค่อยๆไปนะครับ ชึบ ชึบ อ่า โอเค ผมไปค่อยๆไปของผม อ่า ค่อยๆไปทีละตัวนะครับ จนครบ โอเค ตอนนี้ผมก็ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าไปกดซ้ำนะครับ อ่า ผมมาที่หนึ่ง of ยี่สิบ แล้วนะครับ ถัดมาเราก็ทำแบบนี้กับตัว อ่า ซี เอส เอส นะครับ อ่า ซึ่ง ซี เอส เอส ในเคสนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ มันจะมีโฟลเดอร์ dist อยู่ เอ๊ะ ทำไมมันอิง plugin หมดเลยนะครับผมดูนะครับ อ่า อ้างอิงนี่โฟลเดอร์ dist ตรงนี้นะครับ เราก็จะอ้างอิงไปที่ตัว asset เหมือนกันนะครับ อ่า เราก็ search คำว่า dist นะครับ อ่า แล้วก็จะมีคำว่า asset ตรงนี้ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น dist นะครับ อ่า แล้วก็กด replace ไป dist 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 โอเค ครบแล้วนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะทำการ stop serve ใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ ngs ขีด o ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่า ตรงนี้ผมยังมี error อยู่ อ่า สาเหตุที่มี error ตรงนี้เราต้องมาดูกันนะครับว่ามัน error อะไร มัน error เกี่ยวกับเรื่องของตัว JavaScript เรื่องของตัว filter แล้วก็ตรงนี้สังเกตว่ามันจะมีประเด็นเรื่องของตัว plugin filter ไหลตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ หรือถ้าใช้เราต้องไป fix โค้ดมันนั่นเองนะครับ ในการ export member ออกมา แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ เราจะมาลบกัน เราก็จะมาที่ตรงส่วนของตัว plugin นะครับ อ่า พอมาที่ plugin แล้วไฮไลท์ที่ plugin นะครับ หลังจากนั้นพิมพ์ไปที่คีย์บอร์ดเลยนะครับ filter นะครับ อ่า มันจะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ เราก็พิมพ์เลย filter right โอเค เราจะเจอโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ ทีนี้ฝั่งเครื่อง Windows อาจจะมีประเด็นมันลบไม่ได้ ให้เรากดคลิกขวานะครับ อ่า ฝั่ง Mac ก็ทำเหมือนเหมือนกันแล้วกันนะครับ Review Folder ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ stop project แล้วก็ออก วี เอส Code ไปก่อน นะครับอ่าหลังจากนั้น Windows นี้ยังเปิดอยู่ เราก็จะมาลบ filterize กันนะครับ บางทีฝั่งเครื่อง Windows มันล็อกอยู่นั่นเองนะครับอ่าเราก็ลบแบบนี้ พอลบแบบนี้เสร็จแล้วเราก็กลับมาเปิด วี เอส Code ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็มาดูตัวไฟล์ Open Recent นะครับอ่าก็จะมีตัว Demo ของผมที่ผมเปิดอยู่ ตอนนี้ผมก็เปิดมาที่โฟลเดอร์ตรงนี้ละ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมา serve ใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่าตอนนี้ผมต้อง ซี ดี เข้าตัวโฟลเดอร์ admin L T E ผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ข้างนอกอ่าเรากด collapse ก่อนนะครับอ่ากด collapse แล้วก็มาดูกันอ่าตรงนี้ผมก็จะ ng s o อ่าตรงนี้ผมก็ไม่มี error ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เห็นภาพแล้วว่าผม integrate ได้แล้วนะครับ ทีนี้เกิดคำถามว่าเรา integrate ยังไงล่ะ ก็เดี๋ยวต้องดู error ก่อนว่ายังมี error อยู่หรือเปล่านะครับเอ่อมันยังมี error เกี่ยวกับเรื่องของตัว เอส วี จี ตรงนี้นะครับ กับตัวเรื่องของตัว inner เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัว jQuery vmap นะครับ จริงๆ เราลบตัว vmap ออกก็ได้นะครับ ก็คือเรื่องของตัว plugin ตรงนี้ ก็ตอนนี้เราก๊อปตัว template มา แต่ว่าบางตัวเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ เช่นตัว plugin ตัวอะไรอ่ะ เช่นผมจะคอมเมนต์พวกตัวนี้ทิ้งนะครับ จริงๆ เราไปเอามาทีหลังก็ได้นะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ ชาร์ตเราไม่ได้ใช้ เราจะเอาแบบ default ก่อนละกันนะครับ default ที่เราจะใช้กันก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ผมลบเหลือแค่นี้ละ เพจ dashboard กับเพจ demo ผมก็ไม่เอานะครับ อ่าก็จะมี admin L T E ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี bootstrap bundle ตรงนี้นะครับ แล้วตัว ยู ไอ ตรงนี้เก็บไว้นะครับอ่าตัว jQuery ยู ไอ ตัวนี้นะครับ ก็เป็น optional นะครับ ไม่ใช้นะครับ อันนี้คือตัวหลักมัน ถัดมานะครับ ก็เรื่องของตัว Google Font ตรงนี้ใช้ Summer Note Date Red Overlay ตรงนี้ไม่ใช้นะครับอ่าตัวธีมใช้นะครับ J Q Map ตรงนี้เกี่ยวกับเรื่อง map แล้วก็ iCheck เป็น checkbox อ่าไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวใช้เราค่อยมาก๊อปทีหลังก็ได้ครับ Ionic Icon ใช้นะครับตั้มตัวนี้ไม่ใช้ Font Awesome ใช้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ Meta ตัวนี้นะครับ ชนกับข้างบนนะครับ เราก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ โอเค ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ก็คืออันเนี้ยผมมีแค่นี้เองนะครับ ในส่วนของตัว ลิงก์นะครับ ที่เป็นตัว Style Sheet ก็คือ ซี เอส เอส นะครับมี Font Awesome Ionic Icon แล้วก็ตัวตัว ซี เอส เอส ของ AdminLTE นะครับ แล้วก็ตรงส่วนของตัว Script ผมก็มี jQuery มีตัวปุ่มนะครับตรงนี้ ยู ไอ Button แล้วก็ Bootstrap กับ AdminLTE นะครับนี่ผมก็กลับมาที่ตรงส่วนโค้ดตรงนี้นะครับ เอ่อมันยัง error ที่บรรทัดที่ สามสิบ ก็คือตัวนี้อ่าผมลบตัวนี้ออกก่อนเพราะมันน่าจะเป็นตัว ยู ไอ นะครับ jQuery ยู ไอ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งแล้วก็ไม่มี error แล้ว ทีนี้เกิดคำถามว่าเราจะ test ยังไงล่ะ อันนี้คือเรื่องของการติดตั้งก่อนนะครับคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาสอนเรื่องของการใช้แล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของการเขาเรียกว่าต่อยอดในลักษณะแบบ Bootstrap สี่ ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจ AdminLTE นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ